ท่านผู้ฟังครับช่วงนี้พูดคุยกันครับเรื่องการประชุมหารือเชิงนโยบายไทยเบลเยียมครั้งที่ 2 การประชุมนี้มีรายละเอียดอย่างไร วันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากท่านสมฤดีพู่พรอเนกรองอธิบดีกรมยุโรปมาพูดคุยกันครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะคุณทรงพลคะแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังจากทางบ้านนะคะจากรายการบันทึกสถานการณ์ด้วยค่ะ
ครับท่านครับการประชุมหารือเชิงนโยบายไทยเบลเยียมมีที่มาที่ไปอย่างไรครับท่านครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นก็ขออนุญาตเรียนให้ทราบนะคะว่าการประชุมหารือเชิงนโยบายไทยเบลเยียมเป็นกลไกที่สำคัญนะคะเป็นกลไกที่หารือที่สำคัญระหว่างกระทรวงการต่างประเทศไทยแล้วก็กระทรวงการต่างประเทศเบลเยียม ทีนี้ที่มาที่ไปก็มาตั้งแต่ปี 2556 ที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของทั้งสองประเทศนะคะได้มีการตกลงในแผนปฏิบัติการร่วมไทยเบลเยียมว่าอยากจะให้มีการหารือระดับสูงของกระทรวงการต่างประเทศทั้งสองเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้มีโอกาสได้คุยแล้วก็ขับเคลื่อนผลักดันความร่วมมือในหลายเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการค้าการลงทุน ด้านการเมืองความมั่นคง ความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับประชาชนแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการขับเคลื่อนวาระของโลกด้วยนะคะ Global Agenda ก็เบลเยียมเองก็เป็นเจ้าภาพการหารือในระดับปลัดกระทรวงครั้งแรกนะคะเมื่อปี 2556 แต่สำหรับครั้งนี้นะคะแล้วก็ถ้าได้รับทราบก็จะห่างหายกันไปเกือบ10 ปีนะคะ เราก็ไม่ได้จัดขึ้นมาก็เนื่องมาจากทั้งสถานการณ์การเมืองไทยด้วยแล้วก็การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ด้วย จังหวะของการจัดการประชุมครั้งที่2ครั้งนี้ที่ประเทศไทยก็ถือว่ามีความสำคัญนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเหตุผลที่ว่าเบลเยียมเป็นคู่ค้าคู่ลงทุนที่สำคัญของไทยอยู่แล้วแล้วก็แต่อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือเบลเยียมเองก็เป็นสมาชิกที่สำคัญของ EU นะคะเป็นศูนย์กลางของสหภาพยุโรปแล้วก็ปีนี้เองเบลเยียมเองก็เป็นประธานคณะมนตรีแห่งสหภาพยุโรปในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2567 ซึ่งก็จะเป็นโอกาสที่ดีที่ประเทศไทยจะฝากการบ้านนะฝากประเด็นความร่วมมือที่ไทยให้ความสำคัญให้กับเบลเยียมช่วยผลักดันกับทาง EU อีกทางด้วยค่ะ
ครับก็การประชุมต่อยอดจากการประชุมที่สวิตเซอร์แลนด์ก็คือ World Economic Forum เนี่ยที่กรุงดาวอสใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะก็ไฮไลท์ของการประชุมครั้งนี้นะคะก็เป็น ประเด็นหนึ่งคุณทรงพลพูดถูกต้องเลยค่ะว่าสิ่งที่เราได้คุยกันในการประชุมหารือเชิงนโยบายไทยเบลเยียมก็คือการติดตามผลนะคะที่ท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะคะ
ครับ
กับท่านนายกอเล็กซานเดอร์เดครูของเบลเยียมได้หารือกันได้พบปะกันในช่วงการประชุม World Economic Forum ที่ดาวอสนะคะซึ่งท่านนายกทั้งสองก็ได้มีการพูดคุยแล้วก็มีการพยายามที่ขับเคลื่อนประเด็นสำคัญอยู่3เรื่องนะคะ เรื่องแรกก็จะเป็นในเรื่องของการพยายามที่จะ หาข้อสรุปนะคะหรือว่าผลักดันให้มันเกิดผลโดยเร็วภายในปีหน้าก็คือการเจรจาความตกลงการค้าเสรีไทย EU นะคะเรื่องที่ 2ก็คือในเรื่องของท่านนายกเศรษฐาก็ได้ขอให้ทางฝ่ายเบลเยียมนะคะสนับสนุนในเรื่องของการขอยกเว้นการตรวจลงตราให้กับผู้ถือหนังสือเดินทางธรรมดาไทยในเขตเชงเก้นนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งอันนี้จะเป็นประโยชน์กับคนไทยอย่างมากนะคะแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือการส่งเสริมในเรื่องของการเปิดเที่ยวบินตรงระหว่างกรุงเทพกับกรุงบรัสเซลส์ซึ่งแต่เดิมเคยมีในช่วงก่อนโควิดนะคะแต่ในช่วงหลังก็คือหายไปเพราะฉะนั้นในทั้ง3เรื่องก็จะเป็นถือว่าเป็นการเปิดตลาดแล้วก็เปิดให้ประชาชนทั้งสองฝ่ายได้มีโอกาสได้ไปมาหาสู่กันค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นผลดีกับไทยนะครับด้านเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าเสรีแล้วก็การยกเว้นการลงตราวีซ่าแล้วก็เที่ยวบินตรงจากเบลเยียมแล้วก็ประเทศไทยนะครับก็เหมือนเป็นการติดตามงานหลังจากที่ได้พูดคุยกันในเวที
ค่ะ ค่ะ
World Economic Forum นะครับมีประเด็นไหนครับท่านครับที่ไทยต้องการที่จะผลักดันในการประชุมครั้งนี้เป็นพิเศษครับ
ค่ะก็นอกเหนือจาก3ประเด็นที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะคะก็โดยที่เบลเยียมเนี่ยนับเป็นประเทศที่เป็นศูนย์กลางทางการค้าแล้วก็การขนส่งที่สำคัญของยุโรปเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าเบลเยียมเนี่ยมีศักยภาพโดดเด่นมากนะคะในด้านโลจิสติกส์ชีวเภสัชกรรมแล้วก็เทคโนโลยีสีเขียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการประชุมหารือเชิงนโยบายไทยเบลเยียมในครั้งนี้ทางฝ่ายไทยนะคะก็ได้มีการผลักดันอยู่3เรื่องนะคะเรื่องแรกก็คือในเรื่องของการเชื่อมโยงเรื่องโลจิสติกเราได้เชิญชวนให้ทางเบลเยียมนะคะเข้ามาร่วมลงทุนนะคะหรือว่ามาลงทุนอยู่ในโครงการ Land Bridge ปัจจุบันเนี่ยทางเบลเยียมก็มีบริษัทที่เป็นบริษัทชั้นนำด้านโลจิสติกอยู่แล้วนะคะชื่อบริษัทคาทูนาทีซึ่งมีการลงทุนอยู่แล้วเราก็เชิญชวนให้เขามาลงทุนเพิ่มนะคะอีกประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องกันก็คือตอนนี้โลกเรากำลังหมุนไปในด้านของ Green Transportation หรือการขนส่งที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทางเบลเยียมแล้วก็ไทยเราสนใจที่จะร่วมมือด้วยกันความร่วมมือที่2คือเรื่องเทคโนโลยีสีเขียวนะคะ
ครับ
ตอนนี้ไทยเราก็พยายามมุ่งเน้นในการใช้เทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะเราก็มีการเชิญชวนให้ทางเบลเยียมเข้ามาลงทุนแล้วก็ถ่ายทอดเทคโนโลยีสีเขียวให้กับเรานะคะส่วนประเด็นสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของความมั่นคงทางไซเบอร์คือทั้งไทยแล้วก็เบลเยียมต่างก็มีข้อห่วงกังวลนะคะในเรื่องของการโดน cyber attack หรือการโจมตีทางไซเบอร์นะคะในด้านต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญที่ทั้งไทยและเบลเยียมประสงค์ที่จะร่วมมือกันข้อจุดที่เป็นความเชี่ยวชาญของเบลเยียมก็เนื่องจากว่าเบลเยียมเนี่ยเป็นที่ตั้งขององค์กรที่สำคัญเช่น NATO แล้วก็
ครับ
EU นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเขามีประสบการณ์แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการรับมือกับในเรื่องของไซเบอร์อย่างมากนะคะ
ครับก็เท่ากับว่าการประชุมในครั้งนี้สิ่งที่ไทยต้องการที่จะผลักดันเป็นพิเศษก็มีหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นโลจิสติกแลนด์บริดจ์เทคโนโลยีสีเขียวแล้วก็ความมั่นคงทางไซเบอร์นะครับล้วนแต่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะฮะแล้วการประชุมครั้งนี้เนี่ยถ้าเราจะวิเคราะห์แล้วเนี่ยการที่
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
เราประชุมแล้วจะเอื้อประโยชน์ต่อประเทศไทยและคนไทยอย่างไรบ้างครับในการประชุมครั้งนี้ครับ
ค่ะ ก็ในการประชุมเป้าหมายของเราในครั้งนี้นะคะก็คือเราต้องการให้ยกระดับการกินดีอยู่ดีของประชาชนคนไทยเราต้องการที่ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยนะคะแล้วก็เราต้องการให้ประเทศไทยเนี่ยมุ่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นต่างๆที่เราได้ขับเคลื่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนขอให้ทางเบลเยียมสนับสนุนการเจรจา FTA หรือความตกลงการค้าเสรีไทย EU นะคะ อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งซึ่งจะสร้างโอกาสแล้วก็สร้างรายได้ให้คนไทยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการขอรับความร่วมมือนะคะในเรื่องของเทคโนโลยีสีเขียวด้านพลังงานสะอาดอันนี้ก็จะนำประเทศเราสู่การเติบโตอย่างยั่งยืนนะคะเพราะว่าประเทศไทยเราเองเราก็มีการตั้งเป้าหมายที่จะบรรลุ carbon neutrality นะคะ ภายในปี 2050 นะคะแล้วก็ในด้านของ Net Zero Gas Emission เนี่ยในภายในปีคศ 2065 อันนี้ก็เพื่อให้ยกระดับการกินดีอยู่ดีของคนไทยแล้วก็ทำให้การเติบโตของคนไทยเติบโตได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ครับถ้าพูดถึงเรื่องของการประชุมในครั้งนี้ครับจัดเมื่อไหร่ครับท่านครับ
การประชุมได้จัดขึ้นไปแล้วนะคะ
ครับ
เมื่อในวันที่ 6 ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างดีนะคะตอนนี้ก็ยังมีการบ้านนะคะมีสิ่งที่ทางกระทรวงการทั้งสองฝ่ายต้องดำเนินการในทั้ง3ประเด็นหลักนะคะในเรื่อง
ครับ
FTA การยกเว้นเชงเก้นแล้วก็การส่งเสริมเที่ยวบินแล้วก็อีก3ประเด็นรองที่เป็นเรื่องของความร่วมมือเฉพาะด้านนะคะก็เราคงต้องทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดกับทางเบลเยียมต่อไปค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับสำหรับการประชุมครั้งนี้เราจะได้เห็นความร่วมมือระหว่างสองประเทศที่มีความกระชับแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นในด้านสังคมเศรษฐกิจแล้วก็สิ่งแวดล้อมครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณท่านรองอธิบดีกรมยุโรปท่านสมฤดีพู่พรอเนกที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะขอบคุณทางรายการบันทึกสถานการณ์แล้วก็ขอบคุณคุณทรงพลค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ